สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมไม่สามารถทำ GTA ได้อีกต่อไปนะ วันนี้จะมาเล่น Fruit Ninja แทนนะครับมาเล่นกันเลย บั๊กอะไรเมื่อกี้เห็นหรือเปล่า ดูที่ต้นคลิปได้เลยนะ เมื่อกี้อะไรแปลกๆเนี่ยเมื่อกี้อะไรอะ อะไรอะทำไมอยู่ดีๆบ่ายอย่างเงี้ยนะ เนี่ยทำไมอย่างนี้ แต่ผมไม่ได้ achievement ด้วย โอ้ โจ ที่ผมเล่นมานี่มันก็ใช่นะที่ผมเล่นมาเนี่ย แยะแยะเป็นอะไรวะ เอ้า มึงวัดเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไร เมื่อกี้บั๊กเหรอเนี่ย ใครเห็นช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะผมก็เห็นเหมือนกันแปลกทำไมมันอยู่ดีๆมันกล้วยมันเลื่อนไปไหนก็ไม่รู้ ที่ในเกมปกติไม่ฟันไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลย งงเหมือนกัน งงเกมเหมือนกัน งงเกมเหมือนกันเนี่ย โอ้โห หน้าโปรไฟล์ผมเป็น CJ แล้วนะ เอาภาพมาได้ก็ผมถ่ายหน้าจอไว้ก่อนจะโดนลบนะ โอ้ ว้าว ว้าว อาเทศ โอ้ย ทาร์ตมันมาเรื่อยๆนะครับผม ผมจะบอกนะ ทาร์ตมันมาเรื่อยๆครับ ทุกคน ทาร์ตมันมาเรื่อยๆนะ Fruit Ninja ทาร์ตจะมาเรื่อยๆ พอแล้ว แค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยต่อ EP 2 คลิปนี้เป็นก็สั้นๆนะ เนี่ยอันนี้มีเพิ่มด้วย มอเกมนะดู อินโฟ แล้วก็ดูนะครับผม เนี่ยมันมีเพียบเลย Fruit Ninja เพียบเลย อะไรที่เกี่ยวกับ Fruit Ninja ก็มีนะ อะไรที่เกี่ยวกับ Fruit Ninja ก็มีนะ อันนี้ก็แค่นี้แหละครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ